สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะ สวัสดีวันนี้ ผมมี งานรางมาให้ดูครับ เป็นงานรางปืนศูนย์เนาะ ก็คือเจาะ ไกเจาะขาศูนย์ไปให้ด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ ชิงชันดำครับร่องจะเป็นชิงชันแดงนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือ ไปแต่รางเนาะ ศูนย์ลูกค้าไปวางได้เลยนะครับ นี่ครับปืนศูนย์ขาคู่เนาะ ถ้าขาเดี่ยวจะเป็นแบบร่องธรรมดาครับ ทีนี้ศูนย์ขาคู่จะมี รูใส่เชือกตรงนี้ครับ ตรงใต้ราง งานก็ตรงนะครับ ไม่เลี้ยวซ้ายขวาไม่แอ่นไม่คดนะครับ ก็เป็นชิงชันดำครับ ตัวนี้ก็ 2.8 คูณ 3 เซนครับ งานสวยๆมาให้ชมกันครับวันนี้ แล้วก็มีงาน ปืนยิงปลาแล้วเนาะ ก็รอเคลือบอยู่ เดี๋ยวงานเสร็จ จะมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้มีงานรางสวยๆมาชม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้จากไปก่อน สวัสดีครับ